สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการใช้งาน Bootstrap ร่วมกับ ReactJS นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผมโอเคครับทุกคนอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งในส่วนของ dependency กันก่อนนะครับ ซึ่ง dependency ที่เราต้องการเนี่ยก็คือจะมี สอง ตัวด้วยกันนะครับอ่ะตัวแรกครับก็คือจะเป็น Bootstrap นะครับโอเคก็ติดตั้งไปนะฮะ ตัวที่ สอง นี้จะเป็น React Dash Bootstrap นะครับผม โอเคก็จะเป็น สอง ตัวนี้นะฮะ จากนั้นส่วนต่อไปนะครับก็เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับมาที่ไฟล์ index dot js นะครับ ในไฟล์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ import นะฮะในส่วนของ Bootstrap มานะครับ โอเคฮะ ตรงนี้ก็ให้ทุกคนนะครับทำการ import Bootstrap นะครับ slash dist slash css slash bootstrap dot min dot css นะฮะ อ่ะ ตามนี้นะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนมาที่ไฟล์ app dot js ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้กด save ก่อนนะฮะ ซึ่งในไฟล์ app dot js นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีการ import นะครับ พวก component ต่างๆของ Bootstrap มานะครับ เราจะมีการ destructuring นะครับ from React Bootstrap นะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้ผมจะดึง component อะไรมาบ้างนะครับ ก็คือจะมี button นะครับ มี card มี row มี col มี container navbar nav jumbotron นะครับ โอเค ตามนี้นะฮะ จากนั้นนะครับข้างใน app component ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างนะครับ ยู ไอ ด้วย Bootstrap กันนะครับ อ่า ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวให้ทุกคนลบนะครับ เจ้า สอง ตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ลบ class ตรงนี้ออกไปนะครับ จากนั้นนะครับข้างใน div ตัวนี้นะครับ ผมก็จะมีการดึง component navbar มานะฮะ โอเค ซึ่ง navbar ของผมนะครับ ผมก็จะมีการกำหนด class นะครับ ให้มันอ่าเป็น justify content between นะครับ แล้วก็ผมจะมีการกำหนด บี จี เป็น light นะครับ แล้วก็ expand แอล จี นะครับ ข้างใน navbar นะครับ เราก็จะมีในส่วนของอ่า navbar brand ใช่ไหมฮะ ก็จะเป็น navbar dot brand นะครับอ่า brand ตัวนี้จะเป็น B ใหญ่นะครับ โอเค จากนั้นนะครับข้างใน navbar brand ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะกำหนด href ก่อนนะครับ ก็คือจะเป็น slash นะครับ ข้างในนี้ผมจะมีการเขียนว่าอ่า MilerDev แล้วกันนะครับ อ่ะก็จะเห็นว่าตอนนี้ฮะมาแล้วนะครับ ในส่วนของโลโก้ของเรานะครับ จากนั้นส่วนต่อไปนะครับ ต่อจาก navbar brand ตัวนี้นะครับ ผมจะมี div นะครับ แล้วก็ div ตัวนี้ผมจะมีการกำหนด style นะครับ ก็คือเราจะกำหนดในส่วนของ display นะครับ เป็น flex นะฮะ โอเค จากนั้นข้างในนี้นะครับ ผมก็จะมีในส่วนของ navbar dot toggle นะครับ ตรงนี้เราจะกำหนดนะฮะ aria controls เป็น basic navbar nav นะครับ ต่อจาก navbar toggle นะครับ ผมจะมีในส่วนของ navbar collapse นะครับตรงนี้เดี๋ยวเป็น T ใหญ่นะครับ ซึ่งในส่วนของ navbar collapse เนี่ยนะครับ ผมจะมีการกำหนด ไอ ดี ให้มันก็คือจะเป็น ไอ ดี ที่ตรงกับตัวนี้ครับ basic navbar nav ตัวนี้ฮะอ่าก็ copy มาวางไว้นะฮะ ข้างในนี้ครับ เราจะมีการใช้อ่า component nav นะครับ แล้วก็ผมจะมีการกำหนดอ่า class name นะครับ เป็น margin right หรือว่า เอ็ม อาร์ นะครับ เป็น auto นะครับ จากนั้นข้างในนี้ครับ เราก็จะมีในส่วนของ nav link นะครับ ซึ่ง nav link ตัวนี้นะครับ ผมก็จะมี href นะครับ จะลิงก์ไปที่อ่า เอช ที ที พี เอส นะครับ colon slash slash อ่า ลิงก์ไปที่ YouTube แล้วกันนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ผมจะกำหนด target นะครับ เป็น blank นะฮะ โอเค ข้างในนี้ครับ เราจะเขียนว่า Website นะฮะ อ่ะ ให้ทุกคนกด save ไปนะครับ ซึ่งก็มาดูที่หน้าเว็บของเรานะครับ อ่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะครับ ส่วนต่อไปก็คือต่อจาก navbar ตัวนี้นะครับ ผมจะมีการดึง component container มานะครับ แล้วก็ container ตัวนี้ผมจะมีการกำหนด style นะครับ ก็คือจะมี padding ทุกด้านเลย ยี่สิบ pixel นะครับ แล้วก็ margin top ยี่สิบ pixel เหมือนกันนะครับ ข้างใน container ตัวนี้ครับ ผมก็จะมีการ บี อาร์ นะครับ แล้วก็ระหว่าง บี อาร์ ตัวนี้ครับ ผมจะมีการสร้างนะครับ เอช ทรี ขึ้นมานะครับ แล้วก็กำหนด style นะครับ ก็คือ text align ก็จะเป็น center นะครับ แล้วก็ข้างในนี้ครับ ผมจะเขียนว่า this web page is developed using React Bootstrap โอเค ตามนี้ฮะ จากนั้นนะครับ ต่อจาก บี อาร์ ตัวนี้ครับ ผมจะมีในส่วนของ row นะครับ ข้างใน row ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมีการดึงคอลัมน์มานะครับ ก็คือ col นั่นเองนะฮะ ซึ่ง col ตัวนี้ครับ ผมจะให้มันมี สาม ตัวด้วยกันก็คือ สี่ คอลัมน์ใช่ไหมครับ สี่ สามสิบสอง นะครับ ก็จะเป็นในขนาด medium นะครับ เอ็ม ดี สี่ นะครับ อ่ะ มี สี่ คอลัมน์นะครับ ในขนาดหน้าจอปานกลางนะครับ ข้างในคอลัมน์นะครับ ผมก็จะมีในส่วนของ card นะฮะ แล้วก็ card นะครับ ผมจะ style มันมี padding ยี่สิบ pixel นะครับ ข้างใน card ตัวนี้นะครับ ผมก็จะมีอ่า card dot body นะครับ ข้างใน card body นะครับ เราก็จะมี card dot img นะครับ แล้วผมก็จะกำหนดนะครับในส่วนของ variant นะฮะ เป็น top นะครับ จากนั้นก็จะเอารูปภาพมานะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวให้ทุกคนไปเอารูปภาพจากอินเทอร์เน็ตมานะครับ อ่ะ ผมก็จะเข้ามาที่ Website Unsplash นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอ่า search คำว่า coding นะฮะ จากนั้นผมจะเอารูปภาพนี้แล้วกันนะครับ เอามาวางไว้นะฮะ โอเค อ่ะ อ่า ก็ตรงนี้มีแจ้ง error ในส่วนของ card body เนี่ย ต้องเป็นตัว B ใหญ่นะครับ รูปภาพปรากฏมาแล้วนะครับ โอเค ต่อจาก card img นะครับ ผมก็จะมี br จากนั้นผมก็จะมีในส่วนของ card อ่า dot title นะครับ ซึ่ง card title ผมก็จะเขียนว่าอ่า some title แล้วกันนะครับ ต่อจาก card title นะครับ ก็ copy มาเลย ผมจะมีในส่วนของ card text นะฮะ อ่า ตรงนี้ผมก็จะเขียนว่า our daily news to learn while reading นะครับ โอเค ต่อจาก card text ตัวนี้นะฮะ ผมก็จะมี card dot link นะครับ ก็จะเป็น link นะฮะตัวนี้ link ตัวนี้ครับ ก็จะมี href นะครับ ผมจะให้ลิงก์ไปที่ https colon slash slash www google com นะฮะ target เป็น blank นะครับ โอเค แล้วก็ข้างใน card link ตัวนี้ครับ เราจะมี อ่า component button นะฮะ ก็จะกำหนด variant นะฮะ เป็น อ่า warning นะครับ แล้วก็เขียนว่า read more นะครับ อ่ะ เห็นไหม ก็จะได้ลักษณะ card มาแล้วนะครับ มี title มี description แล้วก็มีปุ่ม read more โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการ copy นะครับ ในส่วนของ col นะครับ ตั้งแต่ col จนถึง อ่า ปิด col ตัวนี้นะครับ copy มาแล้วก็ อ่า เคาะบรรทัดนะครับ วางอีก สอง ตัวนะครับ อ่า ก็จะเห็นว่านี่ฮะ มันก็จะมีการเรียงต่อกันลงมาในหน้าจอขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าเรามีการใช้ อ่า เอ็ม ดี สี่ ก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในหน้าจอขนาดใหญ่เนี่ย มันก็จะเรียงกันนะครับ แต่ละคอร์เนี่ยก็จะมี สี่ คอลัมน์ ซึ่งใน Bootstrap เนี่ย grid ของเขาก็คือจะเป็น สิบสอง คอลัมน์นะครับ ซึ่งพออยู่ในหน้าจอขนาดใหญ่เนี่ย มันก็จะเรียงต่อกัน สาม ตัวแบบนี้นะครับ ทีนี้ครับ ทุกคนก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีปุ่มได้นะนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะรู้ว่าแต่ละ component เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ ก็ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาที่ React Bootstrap ได้นะครับ อ่า นี่นะฮะ ก็จะเป็น document ของเขาเลยนะครับ มาที่ในส่วนของ components นะฮะ อ่า เห็นไหมนะครับ ก็เนี่ยฮะ เวลาที่ทุกคนจะเลือกใช้นะครับ อย่างเช่นเนี่ย เรามีการใช้ cards ใช่ไหมฮะ ก็เข้ามาดูเห็นไหมนะครับ การใช้ card คือมันก็จะเหมือนกับการเขียนแบบปกตินะ แค่แบบว่าในการใช้ใน React เนี่ย มันจะเป็น component แบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ ก็จะมีเนี่ย card มี card image card body card title card text นะครับ ที่ผมพาใช้ จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนสีปุ่มนะครับ ในการเปลี่ยนสีปุ่มเนี่ย ทุกคนก็แค่เปลี่ยนในส่วนของ variant นะครับ ให้มันเป็นชื่อสีตามที่ทุกคนต้องการนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย ผมใช้เป็น warning ในส่วนของ warning เนี่ย มันก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ใช่ไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยน อ่า นิดนึงก็จะเอาเป็น primary นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น success นะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ สีปุ่มก็จะเปลี่ยนละนะครับ โอเค ทีนี้ส่วนสุดท้ายครับทุกคนก็คือต่อจากคอนเทนเนอร์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมี บี อาร์ แล้วก็ผมจะมีในส่วนของ footer นะครับ โอเค ตามนี้ครับ จากนั้น footer ของผมเนี่ย ผมจะมีการอ่า style นะครับ ก็คือผมจะมีการกำหนด text align เป็น center นะครับ มีการกำหนด background color เป็น อาร์ จี บี สองสี่ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็ผมจะมี padding นะครับ ทุกด้านก็คือ ยี่สิบ พิกเซลนะฮะ อ่ะ จากนั้นนะครับ ข้างใน footer ตัวนี้ฮะ เราก็จะมี อ่า ผมจะเขียนว่า developed by นะฮะ แล้วผมก็จะใส่ อ่า tag a นะครับ ผมก็จะมี อ่า href นะครับ https colon slash slash www อ่า ผมจะใส่เป็น Website ผมแล้วกันนะครับ ก็คือ patiphan dot com นะฮะ แล้วก็กำหนด target นะครับ เป็น blank นะฮะ จากนั้นผมก็จะมีการใส่ style นะครับ ก็คือจะเป็น margin left สี่ นะครับ โอเค ข้างในนี้ผมก็จะเขียนว่า patiphan phengpao นะครับ อ่ะ ก็มาดูผลลัพธ์กันนะครับทุกคน อ่า จะเห็นได้ว่านี่ครับ Website ของเรานะครับ ที่เราพัฒนาโดยการใช้ ReactJS ร่วมกับ Bootstrap ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาเช็คความเรียบร้อยกันสักนิดหนึ่งนะ ผมรู้สึกว่าในส่วนของเมนูเนี่ยจริงๆ เดี๋ยว nav bar นะครับ nav bar ผมคิดว่าผมอาจจะต้องมีการใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะลองใช้คอนเทนเนอร์มาครอบมันนะครับ ก็ตรงนี้ดึง component container มา แล้วก็วางนะครับ ในส่วนของ อ่า nav bar ลงไปเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีคอนเทนเนอร์ของมันแหละนะครับ ทีนี้ในส่วนของเมนูตรงนี้ฮะ ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่นะ อ่า เดี๋ยวผมขอดูที่ document เขานะครับ มาในส่วนของ nav bar นะครับ โอเค ทุกคนก็จริงๆเนี่ยผม อ่า เขียนผิดไปนะครับ เพราะว่าพอเรามีการใช้ flex นะฮะในส่วนของ div ตัวเนี้ย มันเลยทำให้ไอ้ปุ่ม toggle กับ อ่า ตัวเมนูเนี่ยมันขึ้นมาต่อกันนะครับ ดังนั้นให้ทุกคนเนี่ยลบ อ่า ในส่วนของ flex ไปได้เลยนะนะครับ ก็ลบ div ตัวนี้ทิ้งไปนะครับ เรามา อ่า toggle ใหม่เห็นไหมนะครับ เมนูก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้แหละนะครับ อ่า โอเค นี่ฮะ โอเค ทีนี้ส่วนสุดท้ายครับทุกคนก็คือตัวเมนูเนี่ย อ่า ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะให้มันอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมครับ ชิดขวาแบบนี้นะฮะ ก็วิธีแก้ง่ายๆก็คือ ก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนมาสร้าง div ขึ้นมาตัวหนึ่งนะฮะ อ่ะ div ข้างบนตัว nav ตัวนี้ครับ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนย้าย อ่า class name ตัวนี้มาใส่กับ div ตัวนี้ครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจาก เอ็ม อาร์ เนี่ยนะครับ มาเป็น เอ็ม อี นะครับ ก็คือ margin right auto นั่นแหละนะครับ อ่า ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้เมนูมันจะอยู่ชิดขวาแล้วนะครับ จากนั้นลองมาเพิ่มข้อมูลดูครับ อย่างเช่นผมเพิ่มไปอีก สี่ ตัวนะนะครับ อ่า เห็นไหมก็จะเรียงต่อแบบสวยงามแบบนี้แหละนะครับ ก็ลอง toggle ดูนะครับ โอเค นี่ฮะ หรือว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเพิ่มปุ่มไปก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะหาในส่วนของเอ่อปุ่มนะฮะ ก็จะเป็น buttons ตัวนี้ฮะ โอเค ผมจะเพิ่มนะครับในส่วนของตัวปุ่ม success ตัวนี้แล้วกัน ผมจะใส่ข้างในนี้ฮะ เป็นปุ่ม login นะครับ อ่า เห็นไหมนะครับ ถ้ามาดูหน้านี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค สวยงามนะครับ ก็ตามนี้นะครับทุกคน โอเค ทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับสำหรับใครที่กำลังศึกษาเรื่องของการใช้งาน ReactJS ร่วมกับ Bootstrap อยู่นั่นเองนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่องปฏิภาณเพ็งเภานะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผม แล้วเจอกันครับ